สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาชมแนวทาง เด่นล่างชุดรวมมิตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขในงวดนี้ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับเลขเด่นล่างในชุดรวมมิตรนี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ขาประจำก็จะรู้ดีนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ก็ ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับอย่างงวด ที่ผ่านมา ให้สองหกก็เข้าที่เลขสอง ในงวดก่อนโน้นนะครับงวดที่ออกห้าสี่ให้สามสองนะครับหลุด ย้อนหลังไปในงวดที่ออกห้าศูนย์ก็ให้เด่นห้ากับสาม ตัวไกด์ไลน์จับคู่หลุดนะครับ ก็เข้าที่เลขเด่น ส่วนใหญ่แอดจะใช้ เด่นล่างรวมมิตรชุดนี้ ประกบ นี่นะครับชุดรวมมิตรล่างประกบกับ เด่นสามสิบสูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมา รวมมิตรชุดรวมมิตรได้สองกับหก ในชุดเด่นล่างได้สองกับสี่ก็ชนที่เลขสอง นะครับ ในของรวมมิตรนะ ของชุดเด่นล่างสามสิบสูตรในงวดที่ออกห้าสี่ ได้สามกับห้าเข้าเลขห้านะครับ ตัวชุดเด่นนี้จะเข้า ต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็จะมาหลุดในงวดที่ออก ห้าศูนย์ พอตัว เด่นสองสาม เลขที่ออกห้าศูนย์ก็หลุดไปนะครับ ย้อนไปในงวดที่ออกห้าหนึ่ง ก็ให้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ด ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับมาดูกันนะครับ แอดทำออกมาในรูปแบบใหม่นะครับ จะว่า ใหม่ก็ใหม่นะครับแอดตัด ตัวนี้ออกนะครับแอดตัดแถวหลังออกทั้งหมดเลย เนื่องจากว่า ทุกคลิปที่แอดลง ก็มักจะมี ผู้ชมตัวป่วนนะครับ จากคอมเมนต์ เลขครบสิบตัวไม่ถูกก็บ้าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแอดก็เลยลบออกเลย จะได้ไม่ต้องครบสิบตัว ก็ให้แค่สองตัวนะครับ ให้เด่นแค่สองตัววันนี้ได้เลขเจ็ดกับเลขหกนะครับสำหรับชุด รวมมิตร ชุดรวมมิตรล่างนะครับงวดนี้ได้ เลขเจ็ด ในช่องแรกนะครับเลขหกในช่องที่สอง ทีนี้แอดก็ นำมาจับชนกับ ชุด เด่นล่างสามสิบสูตรนะครับ ต้องขออภัย ชุดนี้ เครื่องพิมพ์เจ๊งพอดีพิมพ์ออกมาไม่ได้นะครับ ก็เลยเขียนเอา งวดก่อนสองสี่ ชนเลขสองงวดนี้ ช่องแรกได้เลขหนึ่งเออเลขสองนะครับช่องที่หนึ่งได้เลขสอง ช่องที่สองได้เลขเจ็ดนะครับ ก็จะชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ แอดก็จะเน้นเด่นไปที่เลขเจ็ด เอฟ ซี ที่ชอบเลขหกก็เลือกเลขหกนะครับแต่ แอดว่ามันชนกัน ส่วนใหญ่ถ้าชนกันแล้วก็จะมาตามนัดนะครับ สำหรับชุดเด่น เดี๋ยวย่อลงนิดนึงนะครับจะได้เห็นหัวกระดาษ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้เป็นเด่นล่างสามสิบสูตรชุดเก่านะครับ ได้สองกับเจ็ด ส่วนตัว รวมมิตรล่าง ได้เจ็ดกับหก ฟันที่เลขเจ็ดนะครับ ต่อไปมาดู จับเป็นไกด์ไลน์ให้นะครับเดี๋ยวจะ นำมาจับ สำหรับสูตรที่ได้ สาม สี่ ห้า หกในงวดก่อน ที่แอดนำมาจับ สักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่หาไม่เจอ งวดนี้ได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับ แต่หาแผ่น กระดาษไม่เจอนะครับ มันก็จะมาชนกันที่เลข หกกับเลขเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นแอดจะนำจับคู่เป็นไกด์ไลน์ที่ สูตรคู่คี่ ล่างนะครับ งวดนี้จะต้องมีคู่หนึ่งตัว คี่หนึ่งตัวนะครับ ฟันที่เลขเจ็ดก็จับเด่นไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหกนะครับ ตัวรองก็จะเป็นเจ็ดสี่กับเจ็ดสองนะครับ คู่คี่ ถ้าชอบเจ็ดนะครับ ถ้าชอบเลขหก เลขหกนะครับถ้าชอบเลขหก ก็นำไปจับกับเลขคี่นะครับ หกเจ็ด หกเก้า อ้าว เขียนเลขเก้าก่อนงั้นเอาหกไว้ข้างหลังนะครับ หก ห้า หก หนึ่ง หก สามนะครับ ตัวนี้เป็นจับคู่คี่นะครับ แต่แอดจะเน้นเด่นไปที่เลขเจ็ดนะครับ ท่านที่ ไม่ชอบเด่นเหมือนแอดก็ เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ไม่ชอบเจ็ด หรือชอบหกก็เลือกหกนะครับ ชอบเลขเจ็ด ตัวเด่นสุดๆ ก็จะเป็น สูตรเด่นล่าง สูตรเด่นล่างที่แอด ใช้ประจำนะครับก็จะเป็นเลข ศูนย์แปดหกนะครับก็จะได้เด่นไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหกนะครับ ถ้าเจ็ดมาอยู่ในสามชุดนี้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องเป็นเน้นมากนะครับเลขดับ เพราะว่า ดับตับแตกไปหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วแอดก็ไม่อยากเน้นที่เลขดับนะครับเอาเด่นดีกว่านะครับ อย่าตัดศูนย์แปดหกแอดออกนะครับยังไม่พลาดนะครับเก้างวดซ้อนเลยนะครับ ตัวนี้เด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหกนะครับแต่ถ้าชอบเลขหก ถ้าชอบเลขหกนะครับ หกก็จะมาเป็นหกเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ หกเจ็ด หก เก้าแล้วก็หกห้านะครับ ถ้าชอบเลขหกนะครับ ตัวนี้ดอกจันไว้ให้ เน้นๆเลยนะครับ เลขเจ็ด เด่นสุดๆเจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหกนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเจ็ดไม่มาก็ มาเอาที่เลขหกนะครับ แอดจะจับตาม สูตรนะครับ ฟันเน้นๆตัวเดียว ที่เจ็ดหกนะครับ ตัวนี้ให้สามดาวเลยนะครับเจ็ดหก หกเจ็ด ชนดับของใครก็ เบาๆนะครับ ดับชนเด่นก็ต้องเลือกเด่นนะครับ ท่านที่ชอบ เหมือนแอดก็นำไปจัดนะครับ ขัดใจก็ดูผ่านๆไปนะครับ เน้นว่าเป็นแนวทางนะครับแอดก็ไม่ทราบว่าหวยจะออกตัวไหน เข้า ตรงๆก็ถือว่าฟุกนะครับไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับแอดก็ไม่ทราบ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับชุดนี้ก็เป็น guideline แต่เลขเด่นก็จะเด่นที่เลขเจ็ดรองหกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม โชคดีมีเงินล้านใช้นะครับในงวดนี้ แอด จะลง อาจจะไม่ได้ลงคลิปสรุปนะครับก็ จัดเป็นชุดนี้เลยนะครับ สามตัวนี้นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหกเด่นสุดๆที่เจ็ดหกนะครับ ฝากไว้เป็น แนวทางนะครับเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับ เลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ